สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาพบกันใน Event ใหม่นะครับ OUTLIERS Challenge นะครับ มันก็จะเป็นการแบบสู้กับ Outlier คล้ายๆใน แคมป์เรานั่นแหละแต่ต่างกันหน่อยนี่ว่าต้องมีใช้พลัง power นะ นี่พี่ก็เล่นอยู่โซน Master Competition นะครับ Power ไม่ถึงหรอกแต่ว่าก็พอพอไปได้ แต่เดี๋ยวต้องดูข้างหน้าไม่รู้ว่าได้ buff ดีไหมได้ buff ดีก็อาจจะไหวก็ได้แต่อันดับแรกไอเทมที่ควรใส่นะ เลือดกับกล่องกระสุนก่อน เพราะรู้สึกถ้าพี่เคยลอง power เท่าเนี่ยยิงกระสุนมันไม่พอนะอ้าวเฮ้ยทำไมกระบอกนี้กูเป็น ไอ้นี่อะไรชิบหาย มันต้องเป็นไอ้นี่สิ พอรู้สึกจะยิงไม่พอถ้าไม่พอจริงๆก็ต้องกล่องกระสุนแหละ เดี๋ยวนะมันก็จะมีพวกทาร์ตอะไรเงี้ย login ใช้ทอง ส่ง friendship coin participate Hunter Arena แล้วก็ใช้เพจไบบ็อกแต่ใช้ Energy ไม่มีนะ ส่วน Event Pass พี่ก็รีแหละได้ประมาณนี้แหละ ใช่แล้วก็มีปืนใหม่นี่ไงที่คนถามเอ็ม แต่จะมีรู้สึกถ้าเป็นสายฟรีซื้อมันก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะมีเนี่ยได้แค่นี้สามพันนิดเดียวเราต้องไปซื้อในแพ็กเกจเอา เห็นปะ แม่งซื้อสิบหกครั้งก็เยอะอยู่นะ เจ็ดพันห้าบวกกับเท่าไหร่วะ เจ็ดพันห้าบวกพันห้าอีกสามรอบ หมื่นกว่าๆก็ถือว่าแพงนะ เอามาดูใน Gold Store บ้างมีอะไรน่าซื้ออันนี้อ่ะพี่แนะนำเลยตัวนี้ ซื้อได้ เพราะว่าแค่เลือดถุงหนึ่งมันก็ไอ้นี่แล้ว แพ็คนี้ก็ซื้อได้นะ เหมือนของแถมนอกนั้นแล้วแต่ชอบเลยแล้วก็มี skin นะ เอาฟิตคูปองเนี่ยแรปเตอร์ ซื้อสองแพ็คก็ยังไม่พอนะหมดไปเกือบ หกพันสองร้อย ส่วนนี่ไงส่วนที่ได้ pass ซื้อเส้นนี้ก็ซื้อใครอยากมีตังค์ซื้อก็ซื้อได้นะแต่พี่เอาแค่นี้ก่อน อ่ะโอเคเราไปเล่น OUTLIERS Challenge กันเลยไป ซึ่งเวลาชนะมันก็จะได้ buff มานะอืม ซึ่งมันก็จะมี Outlier แบบ random มาให้เราสู้อ่ะบางตัวก็ยากง่ายไม่เท่ากัน นี่ก็สาธิตให้ดูก่อนอ้าวมี ด่านนี้มีลูกน้องด้วยนี่หว่า หญิงแทบเลือดแทบไม่ลดอ่ะ โอ้โอ้เฮียแม่ง สไลด์ไม่ไปค้าง ทำไมเกิดความรู้สึกชาๆวะ เย้า จริงเราอาศัยหลบตรงนี้ก็ได้นะ หลบใช้เสามันบังก็ได้หรือวิ่งเข้าไปใกล้ตัวก็ได้ถ้าอยู่ไกลๆก็ใช้เสาบังถ้าอยู่ใกล้ๆก็วิ่งเข้าไป อะไรวะเนี่ย รู้สึก รู้สึกลูกน้องมึงนี่เยอะเหลือเกินนะ อือหือ เฮ้ยทำไมรู้สึก มันมุดใต้ขากูอย่างเดียวเลยวะเดี๋ยว อย่างเงี้ยสมมติใช่ไหมถ้ามันเป่าใส่เราก็ให้เรามุดเดินเข้าไปหาตัวมันก็รอดแหละ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยยังไม่ นี่ เฮ้ยอืม แต่โจมตีแรงอยู่นะปกติหมาพี่เลือดเยอะอยู่นะ นี่แม่งตีไม่กี่ทีหมากูจะตายแล้วชิบหาย อืม ยิงจนกระสุนจะหมดพันวะนะ เอ้าแม่งยังโดนอยู่เนี่ย ขนาด power น้อยกว่ายิงกระสุนแทบไม่เหลือต้องใช้ปืนควบอืม ก็จะมีประมาณนี้นะเราก็จะได้เนี่ยเหรียญมา เหรียญก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่มันจะได้ point มาแล้ว point เอาไปแลกเหรียญอีกที อ๋อลืมบอกแพ็กเกจนี้ก็ซื้อได้นะข้างบนเนี้ยอะไรวะเนี่ย Boost Stack Module Skill โอเค อ๋อ วันนี้ถ้ามีหมาไอ้ฟื้นไอ้นี้ได้นี่เลยนะ อือหืออย่างแต่ละตัว มันจะหนาไปไหน ก็เอาไว้ชิมลางเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวไอ้นี่ power มันใช้เพิ่มไปเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะ กระสุนไม่พอแน่ๆเลยพี่ว่า โอเคครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยเราก็สามารถซื้อตรงนี้เพิ่มได้นะ พี่แนะนำว่าซื้อสักแพ็คหนึ่งก็ได้ ส่วนเหรียญนี่ก็สามารถเอาไปแลกตรงนี้ได้นะ นี่ ซึ่งอันเนี้ยมันจะอยู่กับระดับเลเวลเราเนี่ย ถ้าเกิดเราเนี่ยมันจะมี point บอก point เท่าไหร่ปลดล็อกได้งั้นพี่ผ่านไปสามร้อย point มันก็ปลดให้แหละ เราก็สามารถซื้อขึ้นไปได้ แต่ถ้าอยากได้ชิ้นส่วนของ สุนัขเนี่ย ก็มีตรงนี้นี่ต้องผ่านระดับ เดี๋ยวเดี๋ยวห้าพัน เห็นไหมครับ แต่พี่ที่พี่เล็งไว้จริงๆอะสามพันจริงๆพี่เล่นระดับล่างลงมาหน่อยก็ได้ แต่ว่าอันนี้พี่ต้องเอาของก่อนไง อืม วันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ เพราะว่าด่านมันใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะนะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ